โครงการพลังบวรชุมชนคุณธรรม ลานธรรมลานวิถีไทย จังหวัดพังงา มีวัดและศาสนสถานเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบหก แห่ง ทั่วทุกอำเภอของจังหวัดพังงา โดยแต่ละแห่งได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการ และโครงการพลังบวรชุมชนคุณธรรม ลานธรรม ลานวิถีไทย โดยมีกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเป็นผู้ให้การสนับสนุนงบประมาณ และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเป็นพี่เลี้ยงในการให้คำแนะนำและร่วมดำเนินกิจกรรม โดยดำเนินงานตามยุทธศาสตร์และแนวทางการดำเนินงานของกรมการศาสนาภายใต้สี่ยุทธศาสตร์ ดังนี้ ยุทธศาสตร์การสร้างค่านิยมและจิตสำนึกให้ประชาชนมีคุณธรรมจริยธรรมภายใต้หลักธรรมทางศาสนา มีกิจกรรมโครงการเด่นได้แก่ โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ กิจกรรมเฉลิมฉลองเนื่องในวาระครบรอบ สองร้อย ปีชาตกาล พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูล บุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ณ วัดป่าโมก อำเภอกะปง จังหวัดพังงา โครงการอุปสมบทพระภิกษุละกิเลสฟื้นศรัทธาและสืบทอดพระพุทธศาสนา ณ วัดบางเสียด ตำบลบางเตย อำเภอเมือง จังหวัดพังงา การประชุมพระสังฆาธิการตามมติมหาเถรสมาคม ณ วัดมงคลสุทธาวาส ตำบลท้ายช้าง อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา ยุทธศาสตร์การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีกิจกรรมโครงการเด่นได้แก่ โครงการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นในงานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดราชอุปถัมภ์ ตำบลบางเหรียง อำเภอทับปุด โดยมีกิจกรรมการจัดซุ้มวิถีถิ่นไทย เพื่อให้ชาวบ้านได้นำผลิตภัณฑ์สินค้าของแต่ละชุมชนในพื้นที่มาแสดงจัดจำหน่ายภายในวัด ยุทธศาสตร์การส่งเสริมการนำทุนทางวัฒนธรรม เสริมสร้างคุณค่าทางสังคม มีกิจกรรมโครงการเด่นได้แก่ กิจกรรมวัฒนธรรมอาสา ทำความดีทั้งแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ณ วัดสัทธาราม ตำบลมะรุ่ย อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา โดยมีการทำความสะอาดและปลูกต้นไม้ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงา และกลุ่มจิตอาสาในพื้นที่ กิจกรรมวันเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดประชุมศึกษา ตำบลทุ่งมะพร้าว อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงายุทธศาสตร์การขยายผลและการพัฒนาเครือข่ายชุมชนคุณธรรม มีกิจกรรมโครงการเด่นได้แก่ การประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรม อำเภอเกาะยาว ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาล ตำบลพรุใน อำเภอเกาะยาว การประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับความร่วมมือจากวัด ศาสนสถานที่เข้าร่วมโครงการทุกแห่ง ผลที่ได้รับวัดและศาสนสถานเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน เด็ก เยาวชน และประชาชนในพื้นที่ ยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคม มีการนำพลังบวร เป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้แก่เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป และร่วมสร้างสังคมคุณธรรมให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน
ค่ะโครงการลานธรรมลานวิถีไทยเป็นภารกิจหนึ่งที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้บูรณาการร่วมกันกับวัดมัสยิดและก็โบสถ์คริสต์นะคะเพื่อที่จะดึงชาวบ้านชุมชนเด็กและเยาวชนประชาชนมา ใช้พื้นที่ร่วมกันในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและก็วิถีวัฒนธรรมของความเป็นไทยนะคะได้ฝึกปฏิบัติได้ประสบการณ์จริงเพื่อที่จะถ่ายทอดสู่เยาวชนรุ่นใหม่ๆนะคะได้เข้ามาใช้พื้นที่ในชุมชนให้เกิดประโยชน์และก็ได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาทั้งในเรื่องของวิถีชีวิตประจำวันทั้งเรื่องของวิถีเศรษฐกิจพอเพียงที่จะสร้างพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนและก็ ได้สืบทอดในเรื่องของภูมิปัญญาอาหาร เรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกาย และก็เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีนะคะ ให้เป็นที่ยอมรับและก็ให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญที่จะใช้สิ่งเหล่านี้เป็นจุดรวมในการสร้างคนดีสู่สังคมที่ก้าวไปสู่สังคมคุณธรรมจริยธรรม เราได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสันติ และก็ยั่งยืนในวิถีของวัฒนธรรม โดยใช้หลักศาสนาทุกศาสนาเป็นยึดหลักในการดำรงชีวิตได้ยั่งยืนตลอดไปค่ะ